สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ตำรวจหนุ่มเคลื่อนไหวประกาศตามง้อแพทหลังเจอเกมพลิกลั่นรักจริงหัวใจทิ้งไม่ได้ ตำรวจหนุ่มเคลื่อนไหวประกาศตามง้อแพทหลังเจอเกมพลิกลั่นรักจริงหัวใจทิ้งไม่ได้ ขอตื้อจริงแค่คนเดียว ต่อให้งอนอีกหนึ่งร้อยรอบก็ง้ออีกหนึ่งร้อยรอบค่ะ หลังทำเอางงหนักมากเมื่อแพท ณปภาดับฝันรักครั้งใหม่ เปิดแล้วปิดเลย หลังโพสต์สวีทหนุ่มตำรวจชั่วข้ามคืน ก่อนเกมพลิกบอกว่ายังโสดจีบได้ ชาวเน็ตแห่กันเกอร์ มาไวไปไวมากแม่ ค่ำคืนลอยกระทงที่ผ่านมาทำแฟนๆกรีดกราดกันใหญ่เลยล่ะค่ะ หลังเห็นภาพเปิดตัวสุดสวีทของคุณแม่ลูกหนึ่ง แพท ณปภาตันตระกูล กับหนุ่มตำรวจหล่องานดีพร้อมหน้าลูกชาย น้องเรซซิ่งในบรรยากาศบนชั้นดาดฟ้าโรงแรม ชมพลุสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ำคืน หลายคนแสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่ของสาวแพทกันใหญ่ แต่เช้าวันรุ่งขึ้นต้องเรียกว่าเฮกันเกอร์เลย พอล่าสุดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสี่ สาวแพทโพสต์ภาพตนเองพร้อมข้อความว่าสรุปโสดนะ พร้อมใส่แฮชแท็ก แฮชแท็กจีบได้ แฮชแท็กเปิดแล้วปิดเลย และยังลบภาพคู่หนุ่มตำรวจออกจาก ไอ จี Story ด้วย ด้านฝ่ายชายก็เคลื่อนไหวเช่นกัน โดยแคปภาพสาวแพทลงใน ไอ จี Story พร้อมเขียนข้อความว่าตามจีบอยู่ครับ ซึ่งงานนี้เรียกว่างงกันหนักมากเลยล่ะค่ะ เกิดอะไรขึ้น ช่วงเวลาแค่ข้ามคืน หลายคนเพิ่งจะดีใจกับภาพเปิดตัวความรักครั้งใหม่ของสาวแพทไปเมื่อคืนอยู่เลย โดยล่าสุดตำรวจหนุ่มนายณภัทรชัยประภา ได้โพสต์ภาพใน ไอ จี เป็นภาพสาวแพทและน้องเรซซิ่ง พร้อมประกาศลั่นเดินหน้าง้อและตื้อดาราสาวโดยระบุว่า ง้อจริงตื้อจริงรักจริงคนเดียวครับ ต่อให้งอนอีกหนึ่งร้อยรอบ ก็ง้ออีกหนึ่งร้อยรอบไม่เคยเหนื่อยเลย แฮชแท็ก หน้าที่ก็ต้องทำ แฮชแท็ก หัวใจก็ทิ้งไม่ได้ งานนี้ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมถึงหลานของแพทอย่างสาวนับ ชัดทนัน ที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ลุยดิครับ ก่อนนายณภัทรจะมาตอบกลับว่า ลุยอยู่แล้ว งานนี้จึงจับตาถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ